เชื่อใจได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ ก็ดูมาหลายที่ครับ แต่ว่ารู้สึกว่าที่นี่มีความน่าเชื่อถือในระดับดีเลยครับ ผมแนะนำที่นี่เลยครับ เพราะว่าที่นี่ได้รับมาตรฐานจาก Goo Inspection ครับ ผมรู้จักที่นี่ผ่านช่องทาง ไลน์ Official ครับ ก็คือได้รับข่าวสารจากทาง ไลน์ ครับ ก็รู้สึกว่ารถราคาดีไม่น้อยครับ แล้วก็สภาพดีครับ ทางร้านมีบริการเคลือบแก้วให้ด้วยครับ ก็เลยรู้สึกชอบประทับใจครับ คันนี้เป็นคันแรกครับที่ได้ใช้เป็นตัวดีเซลครับ เคยใช้ตัวไฟฟ้ามาก่อนแล้ว แต่ว่ารู้สึกว่าตัวดีเซลน่าจะตอบโจทย์มากกว่าครับ ไม่ <laughs> ไม่สามคำ <laughs> ดีใช่โดนครับ